นักฟุตบอลที่ดีมีคุณสมบัติสำคัญหลายประการที่นำไปสู่ความสำเร็จในสนามประการแรกสมรรถภาพทางกายที่ยอดเยี่ยมเป็นสิ่งสำคัญฟุตบอลต้องใช้ความอดทนความคล่องตัวความเร็วและความแข็งแกร่งผู้เล่นจะต้องมีสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ดีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วและตอบสนองต่อธรรมชาติที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วของเกม ประการที่สองทักษะทางเทคนิคถือเป็นสิ่งสำคัญรวมถึงการควบคุมบอลความแม่นยำในการส่งบอลความสามารถในการยิงและทักษะการเข้าสกัดนักฟุตบอลที่ดีจะมีการควบคุมบอลที่ยอดเยี่ยมช่วยให้พวกเขาครองบอลและจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำพวกเขายังมีทักษะการยิงที่ดีทำให้พวกเขาทำประตูได้เมื่อมีโอกาส นอกจากนี้นักฟุตบอลที่ดียังมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับแท็กติกและความเข้าใจในเกมเป็นอย่างดีพวกเขาสามารถอ่านสนามคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเพื่อนร่วมทีมและคู่ต่อสู้และตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วซึ่งรวมถึงการรู้ว่าเมื่อใดควรส่งเลี้ยงบอลหรือยิงเช่นเดียวกับการวางตำแหน่งตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสนับสนุนกลยุทธ์ของทีม ยิ่งกว่านั้นความเข้มแข็งทางจิตใจและจรรยาบรรณในการทำงานที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จฟุตบอลอาจเป็นเรื่องท้าทายทั้งทางร่างกายและจิตใจผู้เล่นต้องมีสมาธิรักษาความสงบภายใต้ความกดดันและฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้พวกเขาควรมีวินัยมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเต็มใจที่จะใช้ความพยายามและการฝึกฝนที่จำเป็นเพื่อพัฒนาทักษะของตนขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่อง เอฟ ซี แฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่